When one party misses love and is harmed to the point of death, it became a war, causing the country to collapse and become a large swamp, namely Nong Han Luang, which is the largest freshwater sea in the Isan region. And this Isan literature is also the beginning of the great tradition, Bun Bang Fai, that has been famous among the Isan people since ancient times.
ซึ่งริ้วขบวนของขบวนบุญบั้งไฟเมืองหนองหานนะครับประกอบไปด้วยป้ายบุญบั้งไฟเมืองหนองหานตำนานผาแดงนางไอ่
ค่ะ
ป้ายมรดกโลกบ้านเชียง เครื่องสักการะ เสรียง นางสนมทหาร ขบวนเกวียนบั้งไฟโบราณ ขบวนรถพญาแถน ขบวนรถผาแดงนางไอ่ ขบวนรถเท้าพังคี กระรอก รถเครื่องเสียง ขบวนนางรำ รถบั้งไฟ และขบวนรถวิถีชาวโบราณครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งน้องนะคะที่อยู่ด้านหน้านะคะ รถนะพญาแถนน่าจะเป็นกระรอกด่อนนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะคะ ในตำนานผาแดงนางไอ่นะคะ วิ่งไปวิ่งมา วิ่งมาวิ่งไป
แม้ว่าการเวลาผันผ่านชาวหนองหานยังคงความเชื่อ ผ่านมิติแห่งเวลาพญาแถนที่ยังคงอยู่คู่คนไทย ที่กำหนดฝนฟ้าให้ชาวอีสานได้ทำไร่ทำนา พระผู้อยู่บนฟ้า ประทานฝนให้ชุ่มเย็นด้วยพระบารมี ด้วยโครงการฝนหลวงในพระราชดำริ ของหลวงของปวงชนชาวไทย ฝนหลวงที่เข้ามาบำบัดทุกข์บำรุงสุข มีส่วนช่วยเหลือด้านเกษตรกร มีการร้องขอฝนหลวงเพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงที่เกิดภาวะฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วงยาวนาน ซึ่งมีผลกระทบต่อแหล่งผลิตทางเกษตร เพื่อการอุปโภคบริโภคการขาดแคลนน้ำใช้ น้ำกิน มีความรุนแรงมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากภูมิภาคนี้เป็นดินร่วนปนทราย ไม่สามารถอุ้มซับน้ำได้ จึงไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ดีเท่าที่ควร วิถีของคนอีสานจึงจำเป็นต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ในการจุดบั้งไฟไปบูชาพญาแถนนั้นเป็นการบ่งบอกถึงสัญญาณในการที่จะเข้าสู่ฤดูการทำเกษตรของชาวอีสานในสมัยก่อนครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลด้วยนะคะ ตามความเชื่อนะคะ โบราณค่ะ ขบวนยิ่งใหญ่นะคะ บั้งไฟเมืองหนองหานตำนานผาแดงนางไอ่จากเทศบาลตำบลหนองหานค่ะ
จริงๆพญานาคตัวนี้พ่นน้ำใส่ผมแล้วนะครับ ปีที่แล้ว แต่สงสัยปีนี้อากาศหนาวนะครับ พญานาคเลยไม่พ่นนะครับ
ใช่ค่ะ
สงสารคนชม
ค่ะ
ปกติพญานาคจะพ่นไปทั่วเลยนะครับโดนท่านผู้ชมท่านผู้ดูเลย
ค่ะในส่วนของนะขบวนบั้งไฟหนองหานตำนานผาแดงนางไอ่นะคะสนับสนุนขบวนแห่โดยนายปิยพัฒน์ศรีภูวงศ์นะคะนายกเทศมนตรีตำบลหนองหานค่ะทางสิริพงษ์พรหมปู่นะคะปลัดเทศบาลตำบลหนองหานและพี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองหาน ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งงานประเพณีในอำเภอหนองหานด้วย
ครับในเมืองหนองหานก็จะมีตำนานประจำเมืองนะครับเช่นตำนานผาแดงนางไอเมืองหนองหานลมนะครับซึ่งเป็นตำนานที่เป็นตำนานความรักอีกที่หนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับที่เป็นการบูชาความรักของกระหอกน้อยกระหอกดอน
อ่า
นะครับในตำนานนะครับทำให้เกิดเมืองหนองหานขึ้นนะครับและประเพณีบุญบั้งไฟนั้นชาวเมืองหนองหานได้จัดขึ้นเป็นประเพณีประจำของชาวอำเภอหนองหานทุกปีแล้วก็จัดได้อย่างยิ่งใหญ่ทุกปีเช่นกันนะครับก็ต้องขอชื่นชมงานบุญบั้งไฟเมืองหนองหานนะครับเพื่อรำลึกถึงนะครับการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมบุญบั้งไฟที่เราได้สืบทอดกันมาอย่างช้านานจะจัดขึ้นในช่วงของเดือน
ค่ะ
6นะครับช่วงก่อนจะเข้าสู่ฤดูการทำเกษตรกรรมนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะ นอกจากท่านประธานในพิธีนะคะที่ได้ชมขบวนแห่นะซึ่งแววตาของท่านนะคะเป็นแววตาที่เรียกได้ว่า ชื่นชมนะคะในประชาชนนะคะสมแล้วนะคะที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงมา8สมัยนะคะตั้งแต่ปี 2535 จนถึงปี 2562 นะคะแล้วก็ขอต้อนรับท่านวิเชียรเขาขำนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีอีกหนึ่งครั้งนะคะปีนี้นะคะเป็นเกียรติกับชุมชนชาวบ้านเชียงของเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสมแล้วที่ประชาชนบ้านเชียงตั้งและคาดหวังไว้ว่าหนึ่งในปีนั้นท่านต้องมาให้เราแบบมีกำลังใจให้กับพวกเราให้ได้นะคะแล้ววันนี้ปีนี้ท่านก็มาจริงๆนะคะสำหรับท่านวิเชียรเขาขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีของเราค่ะ
ครับท่านสสกรวีสารคำครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขต 5 พรรคเพื่อไทยครับมีงานกิจกรรมชุมชนเมื่อไหร่ท่านก็ได้มาให้กำลังใจเราทุกครั้งไปนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้ง
ค่ะนอกจากนั้นนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพลตำรวจตรีสันธานอินทรจักรค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนะคะถือว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านเก่า <laughs> ที่เคยดำรงตำแหน่งอยู่
ครับสถานที่เดิมที่ท่านเคยมาให้ความอบอุ่นความดูแลครับชาวบ้านเชียงชาวเมืองหนองหานก็ได้รับความอบอุ่นจากท่านมาระยะหนึ่งครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะช่วงเย็นท่านนายกก็คงจะต้องเรียนเชิญนะคะท่านสันธานร่วมใน คำพูนร่วมมิตรแล้วล่ะค่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะหน่วยงานนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะที่จะไม่เอ่ยถึง
ครับ ขอบพระคุณท่านนายอำเภอหนองหานครับท่านสมศักดิ์แสนยินครับและครับภริยาของท่านนะครับท่านอภิญญาแสนยินที่ให้ความกรุณามาร่วมชมวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับและท่านก็ได้ความสำคัญกับวัฒนธรรมท้องถิ่นทุกที่พื้นที่ของท่านเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้ยนอนายขอพระบังสิลำเพลินสากรออกลีลาบาดทองอยู่หิมหาดของผาสาวเจ็บกับงามของสดสวยผมเป็นมวยดงลองสาวของลำงามตัวโซลำเกี่ยวคืนเดียวสิได้บ่รูปละงามกะรอละออกหวานเกี่ยวหอกว่าพอได้ตื่นทางใจให้มาฟังดนตรียามทางเขาฟังเสียงเจ้าเพลงลำละบำตีฟังเสียงเจ้าเพลงลำไปเพราะปากเพียงหัวโยกยานใส่หัวโยกเบาๆเข้ามาแล้วว่าตีกองก่อนแย่งเข้ามาแล้วว่าตีกองก่อนแย่งบางคนตกแสงก่อนละก่อนมาออกข้าก่อนละย้อนใส่กองยาวเขาประโคมเต็มงานสนั่นเนืองเนืองทางฝูงคนพายมาหลายข้างพินจังว่าเสียงที่กองละเสียง บาดมีดังละย้อนใส่เสียงเพลงบาดมีดังละย้อนใส่เสียงเพลงกับเสียงดนตรีบรรเลงละเสียงดังนั้นลองนั้นลอง ละนางขอยอเมื่อน้องก้มหัวใจสวัสดี คุณผู้ฟังหน้าเวที ดีใจได้มาพอ และขอขอบคุณพี่น้องผู้มาฟังยามลองโอ โตอีนางผู้ลองเห็น ละตื่นใจ และขออภัยเด้อท่านหากขาดบอนการแสดง ขอความหักความเพ ให้ลำแยงในเด้อเจ้า ให้ผู้ฟัง ในเด้อเจ้า หากก่อนลำเป็นเสียงขากองกังวานในใจผู้ชม แค่งามตามลม แค่งามตามลม ฟังซอผสมเสียงลอยไป เอ็นกายออกอ่อนแอวว่า บีบมือประสานกันมาสา โอ้ยเด้ชายกายมาแล้วสิได้ลาน้องพี่งานสมโพธิมือนี้ดีปองนวลยิงทุกเปิดสิ้นละทุกสิ่งใดใดนั่งศิลาลงไปไว้ลงลานขอจากการฟังกันน้องพี่ขอจากการฟังกันน้องพี่ให้อยู่ดีทั่วหน้าล้นฟ้าสู่โพเงินเหลือล้นละเน้นอันทั้งหกใจประสงค์สิ่งใดให้ได้สมใจข้า ให้ได้สม โอ้ยใจข้า